ก็อยากให้ทุกคนก็หันกลับมาทำอ้อยกัน เพราะว่าอ้อยอ่ะเวลาขายมันก็ง่าย แล้วเวลาเขาให้เงินตามให้อะไรมา มันก็ง่ายแต่มันเราเหมือนเราใช้เงินได้ปีนึงได้หลายครั้ง แล้วเวลาเราทำเสร็จไปแล้วเนี่ย เราไม่นั่งมันทุกข์ร้อนกันอะไรมันว่าน้ำจะท่วมหรือว่าฟ้าจะแรงที่อะไรก็อ้อยมันยังดีกว่าอย่างอื่น
สวัสดีครับป้าใจ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยู่กับป้าใจกานสำโรงนะครับ ป้าผมธานินพงษ์พาณิชย์นะครับ จากฝ่ายสื่อสารองค์กรและความยั่งยืนบริษัทน้ำตาลพิษณุโลก คนนี้ชื่อน้องสาวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่กิจกรรมสัมพันธ์ วันนี้บริษัทน้ำตาลพิษณุโลกนะครับ ลงพื้นที่มาพบกับป้าใจเพื่อจะมาสอบถามเรื่องแรงบันดาลใจในการปลูกอ้อย แล้วก็ สอบถามเทคนิคต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับป้าใจกำลังมีชื่อเสียงในหมู่บ้านวังดินเหนียว
อืม
ว่าป้าเนี่ยทำอ้อยได้ผลผลิตดี วันนี้เราก็เลยจะมาถ่ายทอดเทคนิคความรู้ของป้าใจไปให้กับชาวไร่อ้อยรายอื่นๆนะครับ ป้า ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านวังดินเหนียวนะครับตำบลวังยางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมานั่งอยู่กับป้าใจกานสำโรงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ปลูกอ้อยส่งให้กับบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกมาอย่างยาวนาน ป้าปลูกอ้อยมากี่ปีแล้วครับ
7 ปีตั้งแต่59
7 ปีจากปี
8 ปี
2559 โอ้ตอนนั้นอ้อยราคาไม่ค่อยดีด้วยนะ
ปีนี้ปีที่ 600 บาท
600 บาท
อืม
แต่ป้าก็อยู่รอดมาได้จนถึงนี้เนาะ ป้ามีเทคนิคเคล็ดลับอะไรไหมครับ ในการดูแลอ้อย เพราะว่าปีที่ผ่านมาป้าใจปลูกอ้อย 50 ไร่ได้ผลผลิต1,000 กว่าตัน มีเทคนิคอะไรครับป้าที่ทำให้ป้าอยู่รอดจากเศรษฐกิจตกต่ำอ้อยราคาถูกมาจนอ้อยราคาแพงตอนนี้ป้ามีเทคนิคอะไรครับป้า
เทคนิคก็คือทำไปใช้ทุนเจ้าของบ้างอะทุนโรงงานบ้าง
ครับ
เวลาเราขายแล้วมันเหลือเราอยู่รอดเราว่าได้เงินมาเยอะเราก็ เหมือนว่าเราได้เงินแล้วก็ทำอีกทำต่อไปไป
อ๋อ
จนอ้อยแพง พออ้อยแพงก็ได้กำไรเยอะ
ครับ
ก็อยู่ได้มาอีก
แล้วมีเทคนิคการปลูกการอะไรอย่างนี้ไหมคะที่มัน
ตอนเนี้ย ปลูกก็ปลูกเหมือนเราใช้ผู้รับเหมาปลูกแบบ ตามหลักสูตรของโรงงานอะ
อืม
ปลูกแบบ เขาจะปลูก
ห้าขั้นตอนปลูกอ้อย
ปลูกลึกแล้วเขาก็ใช้คัดเอาเวมาคัดให้ก่อนแล้วก็ ฝังปุ๋ยข้างกับฝังปุ๋ยกลางร่องสองตัวนี้ทำพร้อมกันนะของป้านะทำทั้งสองอย่าง
อืม
ทั้งคัสสปริงไอเอ็กอาร์ทีซิกอะ
ครับโอ้
แล้วก็กางร่องไปด้วยใส่ไปเลยสองคันวิ่งตามกันเลยไง
ทันสมัยน่าดูครับกับอุปกรณ์แต่ละอย่างครับจะเป็น
อ่า อ่า
Cut Away SRT6
เออ อ่า
ซึ่งจริงๆปกติผู้สูงอายุเขาไม่ค่อยเปิดใจรับเครื่องมือเหล่านี้นะแต่วันนี้ป้าใจมายืนยันให้เรานะว่าจะ
อ่า
SRT6 Cut Away
ทำมาตั้งปีแรกเลยนะ
ใช้มาตั้งแต่ปีแรก
ปีแรกเลยเออ
ครับ ปีนี้ก็ฝัง
คนชาวบ้านถามว่าทำแกคิดว่าแกยี่ได้อ้อยกี่ตันเนี่ยแกโลกาลงทุนขนาดนี้วะเนี่ยพวกบ้านมันนะที่เขาปลูกกันนะ แล้วก็ทำไปแล้วอ้อยเราก็งามกว่าเขาก็ได้หลายกว่าเขาได้หลายกว่าเขาทุกปี
ครับ
แต่
ปีที่แล้วนี่ ถึงกับมี คนแถวนี้ต้องโทรไปบอกผมนะหูป้าใจเขาได้อ้อยอย่างดีเลย
อืม
จนทำให้ผมต้องยกทีมงานมาหาป้าใจ
<laughs>
ปีนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับด้านหน้าผมเป็นอ้อยปลูกใหม่ของป้าใจ
อันนี้คัดเอาไว้เสร็จแล้วก็ฝังปุ๋ยไปแล้วเนี่ย
คัดเอาเวเสร็จแล้วก็ฝังปุ๋ย
อ่า เออทีนี้ฝนมันมาช้ากันเลยหญ้ายังไม่ขึ้นนะ
ครับ ครับ
หญ้ายังไม่ขึ้นก็เลยยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเดี๋ยวก็ฉีดฮอร์โมนทางใบไปอีกทีนึง
อ๋อให้ฮอร์โมนทางใบอีกทางหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ฉีดฮอร์โมนทางใบไปอีกทีนึง
ฉีดฮอร์โมนทางใบก็คือป้าให้ทั้งทางดิน
อืม อ่า
ทางใบ
อ่า
ซึ่งสมัยนี้นะครับการให้สารเคมีทางใบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเพิ่มผลผลิต
อืมอืม อืม
ถ้าเรารู้จักให้ตามระยะเวลาเนาะป้า
อ่า
ผลผลิตก็จะดีเหมือนป้าใจ
ฉีดปุ๋ยทางใบในทำให้มันพุ่งขึ้นเร็วแล้วอ้อยเราขึ้นลำไปแล้ว พุ่งพุ่งขึ้นไวมากเลย
ครับวันนี้นะครับนอกจากเราจะมาคุยกับป้าใจเรื่องผลผลิตแล้ววันนี้ทางบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกนะครับก็ส่งผมอยากจะมาถามป้าใจถึงเรื่องความรู้สึกประทับใจที่มีต่อบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกครับป้า
อืม อ่าก็ประทับใจตรงว่าไอ้อย่างฝ่ายไร่ฝ่ายส่งเสริมเนี่ยเขาจะวิ่งมาดูเราดีมากว่าตอนเนี้ย ป้าเอาอันนั้นไหมอันนี้ไหมเราอยากได้คัดเอาเว สั่งต่อต่อว่าจะทำคัดเอาเวไม่รู้เขามาลักทำตอนไหนนั่นเนี่ย
อ๋อครับอ๋อ
ไม่เห็นแต่ว่าเขามาทำ <laughs> ถ้าไหวเห็นใครไปคัดเอาเวแล้วเขามาทำตอนไหนเราเอา แค่บอกว่าต่อยาคืนต่อก็สั่งมาทำอย่างเร็วเออเขาก็ดูแลมากดีมากเลย
ตอนนี้มีหัวหน้าต่อนะครับที่ดูแลป้าใจอยู่
อ่า อ่า
ได้รับคำยืนยันจากป้าใจการสำโรงว่าทีมงานฝ่ายไร่ของบริษัทน้ำตาลพิษณุโลก
อืม
ได้เข้ามาดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างนี้แหละครับป้าเป็นวิถีของ
ดูแลดีมาก อ่า
โรงงานกับชาวไร่
ใช่
ถ้าชาวไร่อยู่ได้มีผลผลิตที่ดีโรงงานน้ำตาลก็ได้กำไรดีมีโบนัสให้กับพนักงานทุกคนต้องร่วมมือกันครับป้า
ค่ะ แล้วปีที่แล้วเราก็ได้เงินตามจากโรงงานมา68 บาทเนาะ
ครับ
ก็ได้หลายแล้วเราพยายามบอกนะบอกคนที่เขาทำเขาอะ
ครับ
บอกว่าทำไมไม่ทำอ้อยกินเขาอะกินหมดไปอีก2 ปีเงินอ้อยยังไม่หมดเลย
โอ้โหครับ
เรายังได้ 120ตามมาช่วงเขาขายเขาเดือนพฤศจิกาเขาขายเขาเรายังได้เงินอ้อยมาเป็นแสนอีกอะนี่ก็ถ้าว่าเอาทางรัฐบาลช่วยคาตัดเรา120นะ
ครับ
พฤศจิกาเนี่ยเขาขายเขาเราก็ยังเขายังโอนมาให้ใช่